สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังนะครับ รบกวนกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นกันนะครับ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้น STA นะครับ เราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นแนวโน้มนะครับ แนวโน้ม ก็ ทุกท่านนะครับ ต้องมีจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนนะครับ ซื้อในโซนที่ถูกนะไม่ซื้อในโซนที่แพงนะครับ และการวิเคราะห์หุ้นนะครับ เราจะดูที่เป็นไซด์เวย์ออกข้างและเป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่เราไม่ได้มีเจตนาชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะการตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องของทุกๆท่านนะเป็นส่วนบุคคลนะครับ เรามีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยน ท่านจากแมงเม่าเป็นนักลงทุน คุณภาพนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับตัว STA นะครับ STA โอเคนะครับ STA เป็นยังไง ศรีตรัง Agro Industry นะครับ Public Company นะครับ ตัวนี้นะครับ กราฟสวยมากๆเลยนะครับ เราไปดูมันกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันนะครับอยู่เหนือเส้น 200 นะครับ เส้น 200 วันนะครับ ยังลอยตัวเหนือได้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 20 บาท 90 สตางค์นะครับ เป็นโซนย่อตัวด้วยนะครับ Parabolic SAR ที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่สวยมากนะครับ เราสามารถเก็บหุ้นตัวนี้ได้นะทยอยเก็บได้เลยในราคานี้นะครับ ถือว่าลงมาในโซนที่ถูกอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ยังรักษาระดับที่เป็นโซนขาขึ้นได้ดีนะครับเป็นโซนขาขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งกรอบด้านล่างนะครับ STA นะครับ อยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับ ซึ่งไม่หลุดแล้วนะครับ ซึ่งไม่หลุดแล้ว ก็ทยอยเก็บได้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของมันนะครับโอเค แต่ช่วงนี้หุ้นอาจจะย่อตัวแรงนะครับ ด้วยภาวะวิกฤตของ แบงก์ธนาคารตลาดโลกนะ ก็ทุกท่านก็พิจารณานะครับในการเข้าซื้อนะซื้อแต่โซนนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ความเสี่ยงต่ำนะครับ โซนล่าง นะครับ